เยลลี่ลูกตาทำเองนุ่มๆหนึบๆมาละจ้ามาดูวิธีการทำกันเลย วันนี้เราจะมาทำเยลลี่ลูกตากันนะเพื่อนๆกำลังฮิตมากใน TikTok และ YouTube นะคะ แต่วันนี้เรามาทำเองง่ายๆ งบประมาณนิดหน่อยเองนะเพื่อนๆ มาดูกันเลยนุ่มๆหนึบๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ มีไส้ด้วยนะ เราจะใช้ผงเจลาตินสีกลิ่นสตรอเบอรี่น้ำตาลทรายนะคะ ผงเจลาตินนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่าสี่ช้อนชาหรือช้อนยาของลูกนะคะ คนให้เข้ากัน เพื่อนๆเราก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าสี่ช้อนชาเพื่อนๆ แล้วทำยังไงต่อเรามาดูนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงมาดูเลย จากนั้นเราก็นำผงเจลาตินเมื่อกี้นะคะ มาเทใส่ในหม้อ และเราก็เอาไปตั้งไฟนะคะ ไฟอ่อน คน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 ให้มันละลายนะคะ พอละลายเสร็จเราก็ยกลงจากเตาเนาะ ลงจากเตาเสร็จเราก็จะมาแบ่งใส่แก้วนะคะ หรือใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่สีผสมลงไปนะคะ จากนั้นเราก็เอาสีดำนะคะ มาหยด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 ให้เป็นลูกตาแล้วก็ไปแช่เย็น เห็นนี่คือสีที่เราจะทำเป็นสีของลูกตานะคะ มาเริ่มใส่สีของลูกตากันเลยแล้วเราไปแช่เย็นเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมน้ำเปล่าแล้วก็ใส่ผงเจลาตินเป็นหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็พักทิ้งเอาไว้ หม้อมาหนึ่งใบใส่น้ำตาลลงไปสิบสองช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าทั้งหมดสี่ช้อนชานะคะ แล้วเราคนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟอ่อนให้เดือด เดือดจนเป็นสีแบบนี้เลย พอเดือดเสร็จนะคะ เราก็ใส่ผงเจลาตินที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะ พอใส่เสร็จนะคะ เราก็จะมาใส่กลิ่นลงไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการตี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 จนเป็นแบบนี้นะคะ ได้เนื้อแบบนี้แล้วเราก็จะนำมาใส่ถุงบีบนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ถุงร้อนก็ได้นะคะ ตัดปากถุงนะคะ แล้วเราก็จะมาบีบใส่พิมพ์ที่เราออกจากตู้เย็นนะคะ บีบแบบนี้เลยตามที่เห็นในรูปตามที่เห็นในวิดีโอแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะมาบีบแยมใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ดูเอาเองนะ แล้วก็บีบครีมลงไปทับที่เราใส่แยมแล้ว บีบให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ พอบีบเต็มพิมพ์แล้วเราก็ใช้พิมพ์ประกบแล้วก็บีบลงไปให้อ่ามันขึ้นแบบนี้นะคะถึงจะเต็มพิมพ์นะ อันนี้คือได้ที่แล้วเรานำออกจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาตัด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 ตกแต่งเอานะคะ ตัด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 ได้แบบนี้เลยนุ่มๆนุ่มๆแบบนี้เลยด้านในมีไส้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าความสวยอยู่ที่การตัดของเรานั่นเองนะจ๊ะ นี่เลยเราจะได้ประมาณนะคะเกือบยี่สิบลูกแบบนี้เลยตามภาพเลยนะเพื่อนๆทำง่ายมากๆอย่าลืมกดใจกดตามด้วยนะคะ